สวัสดีค่ะ ช่องเซซินนะคะ วันนี้มาม่าพาพี่เซียนกับน้องซินมาเที่ยวดรีมเวิลด์กันนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าปราสาทผีสิงทุกคนข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าข้างในเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหนไปกันเลย นี่นะคะ เด็กๆ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าปราสาทผีสิงกันค่ะทางเดินก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวป๊าป๊าจะอุ้มน้องซินไปก่อน เพราะว่าน้องซินยังกลัวอยู่นะ แล้วก็ยังเล็กอยู่ด้วย เดี๋ยวกลัวโดนเหยียบนะทุกคนอ่ะตอนนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่ปราสาทผีสิงกันแล้วอ่าเราก็จะเริ่มมืดนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย อ่ะช่วยกันกรี๊ด หมาแล้ว ตรงเนี้ยไอ้ตรงมืดๆเนี่ยนะ
อ๋อต้องมีไฟอ๋อต้องนำมองไม่เห็น
เอาไป
ตรงนี้มีอะไรอ่ะ
มีอะไรไม่รู้
เออ ลม
ไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไร เอาไป เอาไปลูกไป ดูน้องหลับตาใหญ่
เปิดตรงนี้ออก
เออเสียง อันนี้มีแต่เสียง
นี่
โอ้
ตุ๊กแกเต็มเลย
ยมีตุ๊กแกด้วย ตุ๊กแกเพียบ ตุ๊กแกเพียบ
กลัวอยู่แล้ว ไม่กลัวตุ๊กแกอยู่แล้ว
เอาไม่ได้ เดี๋ยวมันกระโดดมาใส่แล้วกลัวไหม
เนี่ยนี่
โอ้ย มีลงศพ ลงศพ เอาไป ถึงทางออกแล้วลูก นี่ผีอะไร
หมดเลย
ตกใจหมดเลย
พลอยไม่เห็นหรอก
ไหนอ่ะ อ้าวโอ้ผีกระสือมาแล้ว
โอ้น้อง
มาแล้วผีกระสือถึงแล้วลูก
จะย้อนกลับนะ
ตกปะ
ไม่โดนย้อนกลับ
เราไม่ย้อนกลับไม่ย้อน
แต่บอกห้ามย้อนนั่งนิ่ง
เอามา มาแล้วผีกระสือนี่นี่นี่ผีกระสือลอยมา อาจีบอกไม่เอาแล้วไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยอะไรข้างบนนี่ลูก
ๆอุ้ย
ขายาวเลย ขายาวเลย
ไปดีที่ทอยเล็ตลูก
ตกใจหมดเลย นี่ มีเป็ดอยู่บนหัวด้วย น้องซีหลับตาอย่างเดียว
พอพอ
น้องซีหลับตาอย่างเดียว
อ่ะ
หายร้อนแล้ว
เออ
เห็นอะไรบ้าง ไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลยหลับตาอย่างเดียว
เอาลูก
เอาไปเล่นอย่างอื่นต่อ
กิน
มาดูผีโครงกระดูกเล่นไพ่กันดีกว่า แอบดูแอบดูเด็กเขาบอกแอบอย่าแอบดูใช่ไหม ใช่ไหม นี่คนนี้สูบบุหรี่ด้วย
ไม่ดีเลย
เอออ่ะช่วยกันเล่น
แพ้ยังไงผีพนันผีพนัน
ผีพนัน สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดลองความกล้านะคะ ทุกคนใครอยากมาทดสอบความกล้าก็มากันได้ที่ดรีมเวิลด์นะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย